ว่าเรื่องนี้มันคงต้องทำทั้งองค์คาพยพนะ ไม่ใช่แค่ไทยอย่างเดียวนะครับ ทุกชาติในอาเซียนน่ะต้องมาคุยกันแหละว่าปัญหาสินแบบนี้จะแก้ไง วี อาร์ ทำไมเสียบ่อยจัง เออประมาณนี้นะครับ
อืม นะผู้ตัดสินเองก็สองปีข้างหน้าเนี่ยถ้ายัง
อืม
ถ้ายังตัดสินแบบนี้
อืม
ยังเอาผู้ตัดสินเกาหลีญี่ปุ่นที่มันไม่ใช่
อืม อืม
ไม่ใช่ของแท้แล้วกัน
อืม
เอามาอีกเนี่ย
อ่า
สองปีข้างหน้าก็ไม่ต้องส่งชุดใหญ่ไปละ
อ่า
เออไม่ต้องส่งชุดใหญ่ไปละไม่ไม่เอาละเพราะว่า
ก็อย่างนั้นก็ได้ อืม
พอส่งชุดใหญ่มาพอส่งตัวที่ดีที่สุดมาเนี่ยมันก็ทำให้รายการนี้น่าสนใจทุกๆชาติ
อืม อืม
นะครับเขาอยากได้ชุดใหญ่มา
ใช่ใช่
แต่อินโดอินโดเขาก็มองว่าเขามุ่งไปที่บอลโลกแล้ว
อืม ใช่
นโยบายของเขาก็คือส่งชุดผสมมา
ครับ
อย่างไทยเนี่ยผมว่ามันก็เป็นชุดใหญ่
ใช่
ชุดชุดใหญ่
เออใช่
อ่าแต่ว่าอาจจะไม่เต็มใช้คำว่าชุดใหญ่อาจจะไม่เต็มนะครับก็โอ้ถ้าส่งมาแล้วเจอกรรมการอย่างนี้ผมว่าเอาชุดเด็กมาเตะเถอะ
อ่า อ่า อยู่ยี่สิบสาม
เอ
คิดในมุมอ่ะไม่ได้แชมป์เสียเสียหายแล้วใช่ป่ะ
เอฟเอฟ อ่า
ถ้าโจนาธานเจ็บมิคเกลสันเจ็บอ่ะเสียหายยิ่งกว่านี้อีกนะ
อืม
อืม ใช่ใช่
ก็ยังดีที่ตัวหลักไม่เจ็บ
อืม
อ่าเพราะว่าจังหวะของโจนาธานเนี่ยตอนนั้นที่จัดรายการเนี่ยผมบอกเลยว่า
หักไหม
ยังไงก็ต้องแดง
เออ
พี่เบิร์ดก็อยู่พี่เบิร์ดสุธีก็อยู่พี่เบิร์ดบอกให้แดงได้อ่าเป็นพรีเมียร์ลีกแดงแน่นอนไทยลีกก็ยังแดงเลยไม่ต้องพรีเมียร์ลีกหรอกนะครับนี่แหละมาตรฐานของ
อ่า เออ แดง แดงแดง
อ่า AFF เนี่ยผมว่าแล้วก็เรื่องโปรแกรมด้วยอ่ะอย่างที่เขาคุยคุยกันมาก็เห็นด้วยที่ว่าโอ้โหโปรแกรมเนี่ยมันก็มันมันมันถี่มันมาถี่ช่วงท้าย
อืม อืม
แต่ช่วงต้นเนี่ยทำไมไม่ถี่เออ
อืมอืม
ถี่ช่วงต้นได้ช่วงท้ายอาจจะยืดยืดหน่อยเพื่อให้มันมีเวลาพักเพื่อที่มันให้ทำให้ร่างกายของทั้งสองทีมที่มันเป็นรอบชิงหรือว่ารอบรองเนี่ยอ่ามันฟื้นฟูทัน
อืม อืม อืม
นะครับ
ผมก็บอกเฮ้ยอย่างนี้เตะไปสนามกลางเลยไหมจะได้แบบ
เออ
ลดเรื่องการเดินทางเออเพราะว่าตอนที่สิงคโปร์พี่ออมโควิดอ่ะมันก็จะสนามกลางเออแต่ว่าก็ต้องเตะแปดเกมนะถึงจะเป็นแชมป์คือกลางแบบย่อเยือนอ่ะสลับฝั่งในการอยู่ซ้ายอยู่ขวาอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็แอบเยอะเหมือนกันบอลโลกบอลยูโรเตะเจ็ดเกมมั้งเป็นแชมป์แต่เนี้ยเตะแปดเกมเป็นแชมป์แล้วนี่บอลอาเซียนคัพไม่ใช่ช่วงฟีฟ่าเดย์ด้วยนะโอ้โหมหาโหดจริง
<coughs> ใช่ อืม อืม ปีหน้าปีหน้าสองปีข้างหน้าเนี่ย
ๆอ่ะ
จะอาจจะมาเปลี่ยนไหมแบบที่เป็นสนามกลางเลย
อืม อืม
นะครับเป็นสนามกลางแล้วก็เตะไม่ต้องมีเหย้าเยือนหรอก
อืม
เตะแบบบอลโลกบอลยูโรไปเลย
อืม
จะมาจัดทำไมเหย้าเยือน
ใช่
เออเพราะนับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพใครไหวก็จัดแต่ผมว่าพอมาลักษณะเนี้ยมันก็มีไม่กี่ประเทศ
ใช่ อืม
ที่จะเป็นเจ้าภาพได้อ่ามีไทยมาเลอินโด
Vietnam
สิงคโปร์ Vietnam
อืม
อ่าที่อื่นเขาก็ไม่ไหวหรอก
ก็จริง
ใช่ไหม
แม้จะอาจจะถูกมองไว้ว่าเฮ้ยคุณได้เปรียบเพราะคุณเป็นเจ้าภาพอย่างนี้หรอตลอดตลอดนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
ผมว่าก็ต้องยกระดับขึ้นมาแหละจะทำให้มันดีเนี่ยเอา วี อาร์ จะจะให้มี วี อาร์ แต่ว่าห้อง control วี อาร์ ไปอยู่นู่นเลยอยู่มาเลเซียอยู่สิงคโปร์
โคตรช้าเลย
เออก็ใช่ไงว่าคุณจะให้มันมี วี อาร์ เนี่ยแต่ว่าตอนที่เราบรรยายกันเกมรอบแบ่งกลุ่มเฮ้ย วี อาร์ เสีย
อืม
ฟิลิปปินส์พม่าเสียเอ้า อย่างนี้พยายามทำให้ดีนะแต่มันไม่ไปทั้งองค์คาพยพไงฉะนั้นมันดีบางจุดอะแต่บางจุดไม่ดีสุดท้ายเองมันก็ก็ไม่ค่อยแฟร์กับบางทีมเหมือนกันที่เขาพัฒนาขึ้นมาได้ดี
เออ อืมผมว่าผมว่าหนึ่ง
นะครับ
สองปีหรือว่าอาเซียนคัพเนี่ยถ้ามันจะจัดให้มันดีก็คือหนึ่งกรรมการคุณคัดญี่ปุ่นจีนเกาหลีเนี่ยที่มันเกรด A หน่อย
อืมอืม
ไม่ใช่เอาเกรด C เนี่ยโอ้โหลูกนี้ขาแทบหัก
โอ้โห โอ
นี่
้
ขาแทบหักแล้วนะ
เออ
ยังดีที่ไม่หักไม่เจ็บหนักนะครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้ของโจนาธาน
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ